ได้ไหมไม่รู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาทอดปลาดุกร้าค่ะ ทอดดุกลาพี่น้องทอดดุกลา ไม่รู้ โทรศัพท์อีเล่นใส่ในถาไม่แต่เดี๋ยวเล่เลย <laughs> ขออนุญาตไลฟ์เป็นแนวนอนนะคะเพราะว่าเผื่อว่า คลิปวิดีโอนี้จะได้ เอาไว้สำหรับอัปโหลดลงใน YouTube ได้นะคะประเดี๋ยวนะวันนี้เราจะทอดปลาดุกร้าไซส์เล็กแต่มันอร่อยมากค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะทุกท่านคะนานๆนะถึงจะมีปลาไซส์นี้นะเก็บไว้กินเองเล็กมาก ดูมือคนกับปลานะ คือเล็กมากค่ะ นี่เล็กเล็กแต่ว่าหอมอร่อยเป็นล้านนะทุกคน น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะให้ร้อนก่อน ไฟเบานะคะไฟเบานะอันนี้ก็ไม่ค่อยชำนาญในการทอดเหมือนกันนะคะ ไฟเบานะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ย จะกระเด็นไหม น้ำมันเราไม่ต้องใส่ให้มากเกินนะคะอันนี้ทำท่าจะมากแล้วเหมือนกัน ทอด3ตัวเลยเพราะว่าไซส์เขาเล็กมากนะคะ สวัสดีทักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมย้อนหลังหรือว่าตอนนี้นะคะ วันนี้เราทอดปลาดุกราทอดดุกราพี่น้อง คนตอกตอกถึงจะกินกับข้าวร้อนๆแล้วก็เปิบ ดึกสักนิดนะพี่น้องนะเพราะว่าเพิ่งเสร็จงานนะ ว่ายายน้องสาวไรก็เขาไม่ค่อยชำนาญ ก็เลยวันนี้ สะดวกเวลาก็เลยมาไล่ให้แล่นะเวลาทอดเงียบพี่น้องใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะแล้วก็ ค่อยอ่อนๆใจเย็นๆนะคะทอดปลาดุกลานะคะ เสียงดังติ้งตั้งติ้งตั้งสักนิดนะคะเพราะว่ามี แอปไล่ๆอย่างนะคะ ไล่มั่ง YouTube มั่ง ตัวเล็กนะคะปลานี้จะตัวเล็ก ก็คือว่าปลาทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย1 กิโลกรัมก็ประมาณ10กว่าตัว10กว่าตัวนะคะ10นิดๆนะ แต่ปลาที่บ้านเนี่ยส่วนมาก1กิโลกรัมไม่เกิน10ตัวนะคะแต่ปลาเนี้ย1กิโลกรัม20ตัวก็มีค่ะ20ตัวก็มีเป็นปลาบ้านนะนี่ทุกคนให้ดู มองไม่ค่อยชัดใจให้เทียบกับอะไรดี คือเล็กมากเล็กมากๆเลยนะ จะให้เทียบกับอะไรดีเดี๋ยวเทียบกับช้อนดีกว่า เทียบกับช้อนก็คือเล็กกว่าช้อนนะคะ เนี่ย เล็กแต่มันอร่อยอ่ะทุกคนนี่ ให้ดูเทียบกับช้อนนี้นะ นี่ <laughs> นานๆถึงจะมีปลาไซส์นี้นะแต่ว่าคนใต้ดั้งเดิมจะชอบปลาไซส์นี้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนแต่ก่อนนั้นพี่น้องเขากินปลาดุกนาค่ะ คนแต่ก่อนคือปลาดุกนาไงคะ ปลาดุกนานะเขาจะทำเป็นล้าไว้เพราะว่าเขาไม่มีตู้เย็นไงคะปลาเนี่ยจะได้เก็บไว้กินนานๆนะคะ ท่านไหนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทอดหรือทอดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ ส่งปลาดุกร้าให้เนี่ยเขาจะมีลิงก์วิธีทอดปลาไปให้นะคะรวมทั้งวิธีเก็บรักษานะคะ เนี่ยไฟอ่อนๆนะเดี๋ยวปลาคือเขามีน้ำผึ้งเขามีน้ำตาล ตรงตัวปลาไงคะ เขาก็จะเหม็นไหม้ง่ายนะถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงๆนะคะ ปลานี้ไม่เหมือนปลาเค็มนะปลาดุกร้าเนี่ยเนื้อเขาจะต้อง ยุ่ยนะคะเนื้อต้องเป็นขุยนะ แต่มีเหมือนกันที่บางท่านชอบ เดี๋ยวนะ ชอบที่แบบเนื้อแข็งๆก็มีนะคะ บางคนบอกว่าทำยังไงไม่ให้ปลากระเด็นปลาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่เสียนะคะ ถ้าเกิดว่าผึ่งลมไว้เนี่ยเก็บได้นานมากๆเก็บได้นานมากเลยผึ่งลมไว้มีครัวโล่งๆก็ผึ่งลมเอาไว้นะคะ หลังจากที่เป็นปลาดุกร้าแล้วเนี่ยค่ะ แต่ถ้าอยู่ในถุงซีลสุญญากาศเนี่ยค่ะ ปลาเขาก็จะชื้นนะเขาจะแอบจะมีแบบว่าความชื้นออกมาจากหนังปลานะคะ แล้วทีนี้เวลาเราได้รับปลาแล้วเนี่ยค่ะเราก็เช็ดปลาเอากระดาษทิชชู่ซับก็ได้ค่ะถ้ามีแดดก็อุ่นแดดก็ได้นะคะ อุ่นแดดปลาจะหอมมากปกติคือปลาแห้งไงที่ให้ดูเมื่อกี้คือแห้ง ปลาที่ขายไปคือปลาแห้งนะปลาที่แห้งไปแล้วนะคะ เนี่ยใกล้จะน่าจะกลับได้แล้วนะคะ กับลูกหล่น นี่เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้หอมมากค่ะอยากให้ได้กลิ่นตอนนี้เลยหอมมากๆอันนี้ไม่ใช่เหม็นไหม้นะคะ ท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่เหม็นไหม้นะคือสีก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีพองๆขึ้นมาเราก็เอาตะหลิวบี้ๆแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ย หลายท่านนะคะก็ กลัวว่าปลาจะเสีย ปลาเนี่ยที่เขามีความชื้นเนื่องจากเขาอยู่ในถุงนะคะเวลาที่ส่งไปเนี่ยแต่ถ้าปลา ไม่ได้ใส่ถุงเนี่ยปกติเก็บได้นานมากนะ ถ้าไม่ได้เอาออกจากถุงซีลก็เข้าช่องฟรีซไปเลยก็ได้เป็นปีปีกว่าไม่เสียเก็บไปเลยค่ะไม่เสียนะ เดี๋ยวเราดูข้าวก่อนว่าสุกหรือยัง เราดูข้าวก่อน เนี่ยให้ดูระยะเวลาในการทอดเลยก็เลยมาไลฟ์ให้ดูว่าระยะเวลาในการทอดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ได้นะคะเวลาเราทอดปลานะแต่ปลาไซส์เล็กปลาตัวเล็กเนี่ยจะสุกเร็วกว่าปลาตัวใหญ่ แต่เนี้ย เป็นคนชอบตัวเล็กนะเป็นคนชอบตัวเล็กแล้วแต่ถ้าท่านที่ชอบปลาเนื้อ อย่างส่วนมากลูกค้า ต่างจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายอะไรเงี้ยเขาจะชอบกินปลาเนื้อนะ พอเห็นร้านอาหารเขาบอกอย่างนั้นนะเขาบอกว่าส่วนมากจะชอบปลาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ก็คือ1กิโลกรัมก็ประมาณ 8-9 ตัวค่ะประมาณนั้นเนาะเป็นปลา big size นะคะ ปลาเนื้อเขาก็จะแบบว่าไม่มีก้างนะถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุทานก็แต่นี่ก็กรอบค่ะทุกท่านถ้ามีควันเนี่ย เคี้ยวได้เลยเรากินกับข้าวเหนียวข้าวสวยเราก็เคี้ยวได้เลยนะคะ ก้างก็น้อยมากอ่ะพูดได้ง่ายนะนี่ไงเห็นไหมเขาจะกรอบหมดเลยตรงนี้ค่ะบางท่านก็ชอบบริเวณหางเนาะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเมื่อกี้มีที่ทอดเอาไว้แล้วด้วยนะคะ คนใต้ส่วนมากเวลาทานเนี่ยก็จะทานกับข้าวสวยแล้วก็ จะไม่บีบมะนาวนะคะ จะไม่บีบมะนาว เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อที่ทอดเอาไว้แล้วหยิกเนื้อให้ดู เนี่ยทุกท่านให้ดูเนื้อเห็นไหมไม่รู้ เห็นไหมคะเนื้อเขาไม่เหมือนปลาเค็มนะปลาดุกร้าเนี่ยเนื้อต้องไม่แข็งนะคะ เนื้อต้องไม่แข็งนะ เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเนื้อเขาจะเป็นยุ่ยๆเนื้อก็จะไม่แข็งนะเหมือนเวลาที่แบบเราทำปลาแล้วเราลืมตั้งไว้อ่ะ แต่ทำให้เป็นล้าแล้วก็มีรสชาติหวานเค็มหวานหวานเค็มๆเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาคือเราต้องตากทุกวันนะคะยิ่งตัวใหญ่จะต้องตากหลายวันหน่อย อร่อยมาก สุกแล้วนะคะ เนี่ยคือสุกแล้ว ท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะตั้งแต่เริ่มไลฟ์เนี่ยว่า ใช้เวลาประมาณกี่นาทีได้นะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะ ตัวเล็กตอนนี้ก็หมดแล้วนะปลา วันนั้นที่ไลฟ์ ไปถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลองกลับไปดูคลิปเก่าที่ไลฟ์สดเอาไว้ก็ได้ค่ะรู้สึกว่าจะตรงกับวันแม่พอดีไหมจำไม่ได้เหมือนกัน ปลานี้คือเป็นรอบเป็นแผงก่อนหน้าที่จะไลฟ์นะคะ ปลาไซส์มินิที่ไลฟ์วันนั้นตอนนี้ก็ถูกจองหมดแล้วเพราะมีไม่กี่กิโลนะคะไซส์เล็กเนี่ย เราจะปิดไฟแล้วนะเพราะว่าปลาเราสุกหมดแล้วนะคะ โอเคสุกแล้วปลาดุกร้าทอดนะคะ ไม่ได้เหม็นไหม้นะคะ เป็นสีของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งที่เวลาโดนความร้อนโดนน้ำมันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะตักข้าว แล้วก็ เนื้อแบบเนื้อล้ากำลังดีเลยอ่ะ อันนี้เป็นคนที่ไม่ได้ชอบแบบล้าจัดๆนะแต่บางท่านก็ชอบล้าจัดๆที่แบบเวลาทอดแล้วเป็นผงๆเลยก็มีเหมือนกัน แล้วก็คือคนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะพูดง่ายๆเนาะ นี่ทุกท่านให้ดูนะ นะ สีแบบนี้แต่ว่า เนี่ยค่ะเขาอาจจะมีแบบว่าพองๆออกมานี้ เราก็เอาตะหลิวบี้ๆได้นะคะเวลาเราทอดนะ เดี๋ยวขอเอาข้าวหน่อย เอาข้าวเราจะกินข้าวด้วย สุกพอดีเลยข้าวเรานะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่นะ โอ้ ข้าวร้อนๆ ข้าวร้อนๆนะ เดี๋ยวเอาปลา กลัวนี้มันจะหล่น ไม่อยากให้คลิปนานเกินนะคะก็จะให้ดูว่า ปลาเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะเนื้อปลามันเป็นแบบไหนนะ ก้างแบบว่าก้างปลาที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะกรอบไปด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อปลาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยคือเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นล้าไงคะคือไม่ได้แข็งเหมือนปลาเค็มเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เปิดกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะคะ เสียงเบาต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ อร่อยมาก ตรงหางนี่กรอบนะก้างนะ ที่มีก้างตรงนี้คนใต้เรียกว่าแซดปลาแซดปลาดุกตรงนี้บริเวณหางนี่ก็กรอบหมดเลยนะคะ เคี้ยวให้ดู ว่าปลาไซส์เล็กบางท่านบอกว่า ไซส์เล็กจะมีก้างไหม โอเคนะคะทุกท่านขอบคุณมาก สำหรับท่านที่มารับชมย้อนหลังก็ วันนี้ทอดให้ดูว่า ตั้งแต่ทอดใช้ระยะเวลานานไหมทอดแล้วปลาออกมาเป็นยังไงวันนี้ทอดปลาไซส์เล็กให้ดูนะคะ อร่อยมากคือ จะแบบหวานนิดๆเค็มนิดๆหอมน้ำผึ้งหอมแบบ หอมความสดของปลาค่ะ กับข้าวร้อนๆคือ หอมมากๆอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยให้ดูปลานี้นะ ปลาที่เราทอดแล้วใครชอบพริกก็โรยพริกไปหน่อยก็ได้ ใครชอบพริกก็เรามีพริกขี้หนูอยู่เราโรยพริกไปหน่อยก็ได้ ท่านไหนที่จะเคี้ยวพริกไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะก็ ท่านผู้ชมที่จะดูสินค้าก็ดูได้นะคะในร้านค้าของเพจก็สามารถดูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ